เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็ยังอยู่ในประเด็นสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับมีผู้สูงอายุหลายๆท่านนะครับวันนี้สอบถามว่า จะสามารถลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้หรือยังนะครับโดยหลายๆคนเนี่ยบอกว่าตนเองเนี่ยเกิดตั้งแต่วันที่2กันยายน 2504 เป็นต้นไปนะครับ สามารถจะลงทะเบียนได้แล้วหรือยังในปี 2563 นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคลายข้อสงสัยกันนะครับในเรื่องนี้เนี่ยเราย้อนกลับไปดูกลุ่มเดิมก่อนนะครับผู้สูงอายุกลุ่มเดิมที่เขาให้ลงทะเบียนในปี 2563 กันก่อนนะครับ หลักเกณฑ์เนี่ยเขากำหนดว่าจะต้องเป็นผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่2กันยายน 2504 นะครับก็หมายถึงว่า เกิดจนถึงวันที่1กันยายน 2504 เนี่ยลงทะเบียนได้แต่ใครที่เกิดตั้งแต่วันที่2 3 4 นะครับแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยยังไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนในปี 2563 เพราะอะไรนะครับเพราะว่าคนที่เกิดก่อนวันที่2กันยายน 2504 เนี่ยก็คือผู้ที่มีอายุ 59 ปีในปี 2563 นั่นเองนะครับซึ่งเขาให้ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปี 2563 หรือปีงบประมาณ 2563 นั่นเองนะครับเมื่อลงทะเบียนแล้วเนี่ยในปีงบประมาณ 2564 เนี่ยผู้สูงอายุกลุ่มนี้ก็จะมีอายุครบ 60 ปีในปี 2564 ซึ่งเมื่อผู้สูงอายุอายุครบ 60 ปีในเดือนใดก็ตามนะครับก็จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนถัดไปนะครับยกตัวอย่างเช่นผู้สูงอายุเนี่ยลงทะเบียนในปี 63 นะครับในเดือนสิงหาคม นะครับ เมื่อถึงปีงบประมาณ 2564 เดือนสิงหาคมเนี่ยผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนในปี 63 ก็จะอายุครบ 60 ปีนะครับและในเดือนกรกฎาคมคือเดือนถัดไปก็จะเริ่มได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ นี่คือกลุ่มที่ให้ลงทะเบียนได้ในปีงบประมาณ 2563 ซึ่งประเด็นสงสัยนะครับก็คือผู้สูงอายุที่เกิดตั้งแต่ 2 กันยายน 2504 จะลงทะเบียนได้เมื่อไหร่นะครับตรงนี้นะครับถ้าเป็นหลักเกณฑ์เดิมเนี่ยหลักเกณฑ์ที่เขาใช้ในปี 2563 นะครับผู้ที่เกิดตั้งแต่ 2 กันยายน 2504 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็จะสามารถลงทะเบียนได้ในปีงบประมาณ 2564 นะครับซึ่งท่านจะอายุครบ 60 ปีเนี่ยในปีงบประมาณ 2565 นะครับอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนะครับก็หมายถึงว่าถ้าใช้หลักเกณฑ์เดิมกับปีนี้นะครับปี 2563 เนี่ยเขาก็จะต้องกำหนดว่า ผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน ปี 2505 สามารถลงทะเบียนนะครับในเรื่องของการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยในปีงบประมาณ 2564 นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นผู้ที่มีอายุ 59 ปีในปีงบประมาณ 2564 และจะอายุครบ 60 ปีเนี่ยในปีงบประมาณ 2565 นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผู้สูงอายุที่เกิด ก่อนวันที่ 2 กันยายน 2505 นะครับก็จะลงทะเบียนในช่วง ปีงบประมาณ 2564 เพื่อไปรับเงินเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ 2565 ซึ่งท่านจะอายุครบ 60 ปีนั่นเองนะครับตรงนี้หมายถึงว่าเขายังใช้หลักเกณฑ์เดิมอยู่นะครับหลักเกณฑ์เดียวกับในปีงบประมาณ 2563 นั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรารอประกาศอย่างเป็นทางการจากกระทรวงมหาดไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของหลักเกณฑ์การลงทะเบียนในปีงบประมาณ 2564 สำหรับผู้สูงอายุที่เกิดตั้งแต่ 2 กันยายน 2504 เป็นต้นไปนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับถ้าเราดูหลักเกณฑ์ตรงนี้เนี่ยถ้าใช้หลักเกณฑ์เดียวกันนะครับท่านสามารถลงทะเบียนได้ในปีงบประมาณ 2564 นั่นเองนะครับ ครับสำหรับประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ยังมีอีกค่อนข้างเยอะนะครับท่านใดมีประเด็นสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยมาตอบคำถามในเรื่องนี้กันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับหลักเกณฑ์นะครับที่เขาจะกำหนดออกมานะครับจะลงทะเบียนในปีงบประมาณ 2564 เนี่ยเดี๋ยวเรารอกันสักนิดนึงนะครับเมื่อหลักเกณฑ์ประกาศออกมาเมื่อไหร่เนี่ยจะรีบนำมาพูดคุยมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ